Okay. Yeah. Let's go.
สวัสดีครับเสื้อสูบอัลลอย HERCULES ครับ คลิปนี้จะเป็นการตีปลอกครับ เป็นการเปลี่ยนปลอกสูบ ใส่ลูกสูบโตครับ เป็นของ XMAX300 ครับ คลิปที่จะทำวันนี้จะเป็นการเปลี่ยนปลอกเสื้อสูบเดิมนะครับ ขอบคุณรูปภาพสวยๆจากเพื่อนในเฟซผมนะครับเสื้อสูบตัวนี้เขาทำมาแล้วนะครับ ปลอกสูบดูบางมาก ความโตอยู่ประมาณ 82 นิดๆ เดี๋ยวทำใหม่จะให้ปลอกหนาขึ้นครับที่มองเห็นเป็นสนิมแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำในหม้อน้ำควรจะผสมน้ำยา หรืออาจจะเป็นมาจากเราใช้น้ำยาหม้อน้ำที่คุณภาพต่ำครับ สนิมจะขึ้นแบบนี้ แช่ปลอกสูบลงในไนโตรเจนเหลวครับ ความเย็นจัดของไนโตรเจนเหลวเนี่ยจะทำให้ปลอกสูบหดขนาดเล็กลง เสื้อสูบตัวนี้มีบ่าบนปลอกที่กว้างมากนะครับ ซึ่งมันจะไปปิดรูน้ำ เดี๋ยวผมจะขยายรูน้ำให้ตรงกับประเก็นเดิมครับ ถ้าหากว่าบ่าบนของปลอกสูบไม่กว้างมาก เราก็ไม่จำเป็นต้องเว้าแบบนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าถึงบ่าบนจะปิดรูน้ำไปครึ่งหนึ่ง น้ำก็ยังไหลผ่านเพียงพอครับ ผมปาดหัวลูกสูบใช้ความสูงแค่ 14 มิลนะครับ เพราะว่าตรวจดูแล้วเสื้อสูบที่เขาทำมาก่อนเนี่ยมีการปาดหน้าเสื้อสูบจนเสื้อสูบสั้นลงกว่าปกตินิดนึง มีแนะนำตรงนี้หน่อยนะครับ ความกว้างของตาน้ำเดิมที่ฝาสูบเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราควรจะใส่ลูกสูบ ไม่เกินกี่มิล ความกว้างของตาน้ำอยู่ที่ 86 มิล ครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราจะทำเนี่ยควรให้ความหนาของลูกสูบก่อนถึงรูน้ำเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4 มิล ซึ่งหมายความว่าเราไม่ควรจะใส่ลูกสูบโตสูงสุดเกิน 78 มิลครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับว่าไม่ควรเกิน 78 มิลเต็มที่เลย เสร็จแล้วครับ XMAX ลูก 77 เทื่อเดิม ช่องทางติดต่อตามนี้เลยครับ แต่ว่าโทรเลยจะดีกว่า ขอบคุณครับ